ตัดไปแล้วเห็นไหมโอเคเดี๋ยวเราจะลองดึงออกมานะว่ามันจะเชื่อมต่อกันเร็วขนาดไหน โอเคผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BBeat Beat นั่นเอง
ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง
นะผมก็วันนี้นะผมก็ผมมีหูฟังที่จะมารีวิวอีกแล้วนะผมก็เป็นหูฟังบลูทูธ V80 นะผมก็อันนี้ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเพราะว่ามันเพิ่งเอาออกมาวางจำหน่ายนะก็ทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะแล้วแหละนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะผม V80 ตัวนี้นะฮะเห็นปะนี่นะผม V80 เป็นตัวนี้มันจะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับแล้วก็เวลาชาร์จมันจะขึ้นเป็นหูฟังแบบกระพริบกระพริบนะผมก็จะเป็นประมาณนี้นี่ก็จะบอกว่าเป็นของแท้ 100% นะผมแล้วก็จะบอกว่าตัวนี้ใช้เป็นระบบสัมผัสทัชสกรีนนะผมปิดเปิดนะผมแล้วก็ตัวนี้จะคุยโทรศัพท์ได้แล้วก็มีไมค์นะตัวนี้ support ไมค์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นบลูทูธอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เป็นบลูทูธ 5.1 นะผมตัวนี้นะเป็นบลูทูธ 5.1 นะผมก็แบตเตอรี่อยู่ที่ 400 มิลลิแอมผมไม่แน่ใจว่าข้างละ 400 มิลลิแอมหรือว่ารวมทั้งหมดหรือว่าเต้าชาร์จมัน 400 มิลลิแอมนะอันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันเองนะผมโอเคอันนี้ระยะไกลนะผมที่ support ได้นะก็คือประมาณ 10 เมตรนั่นเองนะผมก็มันบอกว่า 10 เมตรนั่นแหละนะผมก็ประมาณนี้นะผมก็ตัวนี้เขียนว่า wireless นะผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะผมด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ตัวนี้จะเป็นบอกเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะผมโอเคอันนี้ก็จะบอกเป็นหูฟังแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็ใช้งานได้จริงหรือเปล่าหรือว่าเขามาหลอกขายให้เรานะครับผมโอเคตัวนี้ก็เป็น V80 ที่หาซื้อได้เลยนะผมตัวนี้นะโอเคไปที่ดึงออกมานะผมตัวนี้จะเป็นแบบแพ็กเกจแบบดูดีเลยนะผมอันนี้ผมจะแกะแบบไม่ให้มันชำรุดอ่ะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวแกะแบบเนียนๆหน่อยนะผมโอเคแล้วก็ดึงออกมาเพราะผมแกะจากด้านบนไงประมาณนี้นะผมก็ดึงออกมานะผมก็อันนี้เป็นกล่องเปล่าก็วางไว้ก่อนนะผมด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้รายละเอียดนะถ้าใครอยากดูก่อนนะรายละเอียดก็เป็นประมาณนี้นะรายละเอียดนะโอเคก็เดี๋ยวผมจะมาดูรีวิวในกล่องในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะผม มาเป็นทรงนี้เลยแล้วก็จะมีสายชาร์จให้สายชาร์จตัวนี้เป็นรู Type C นะผมนี่เป็นรู Type C นะเห็นไหมนี่นะผมเป็นรู Type C นะอีกด้านหนึ่งก็เป็น USB ธรรมดานะตัวนี้เป็น Type C หรือว่าอัปเกรดแล้วนะผมอัปเกรดแล้วนะถ้าตัวยังไม่อัปเกรดก็จะน่าจะเป็นแบบหัวไมโครธรรมดานะอันนี้เป็น Type C แล้วนะก็คือรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะพวก i12 WTS 12 พวกนี้มันจะเป็นของไมโครอยู่นะผมก็ตัวนี้มันเป็น Type C แล้วนะผมตัวนี้จะเป็นตัว หูฟังนั่นเองนะผมก็ใส่ซีลมาอย่างดีเลยนะผมประมาณนี้แล้วก็ในกล่องก็จะมีอะไรอีกนะผมน่าจะหมดแล้วมีกล่องเปล่าแล้วก็จะมีคู่มือนะผมโอเคคู่มือก็จะเป็นประมาณนี้นะผมคู่มือเราไม่ดูหรอกนะผมก็มาดูการใช้งานเลยแล้วกันนะผมตัวนี้นะ โอเคนี่ผมวางไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวหูฟังกันนะนี่นะ ตัวหูฟังตัวนี้มันจะแสดงแบตเตอรี่ตรงนี้นะผมแบตเตอรี่สองข้างแล้วก็จะเวลาชาร์จนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะว่าจะขึ้นหรือเปล่า ประมาณนี้นะผมก็ขึ้นตอนนี้แบตเหลืออยู่ 80 เท่าไหร่วะ 82 นะ ตอนนี้แบตเหลือ 82 ป่ะ นั่นแหละครับผม 82 นะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองเชื่อมดูนะ ลองปิดดูก่อน อันนี้ผมปิดฝานะ มันจะชาร์จไหม ขึ้นรูปหูฟังแล้วนะตอนนี้นะ ขึ้นแล้วรูปหูฟังนะผม แล้วก็มันจะขึ้นเป็นแบบกระพริบไหม หูฟังมันจะขึ้นแบบเป็นกระพริบนะผม เขียวแล้วก็ดับ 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 เห็นป่ะ สังเกตไหมครับผม อันนี้คือมันชาร์จนะผม มันชาร์จแบตในตัว อันนี้ก็คือไม่มีปุ่มปิดเปิดเหมือนพวก i12 นะ ถ้าพวก i12 เนี่ยมันจะมีปุ่มแบบเปิดแล้วก็ปิดนะผมเวลาชาร์จนะ ตัวนี้ไม่มีนะ ตัวนี้นะ เสียบเข้าไปแล้วก็ชาร์จเองเลยนะผมประมาณนี้นะผมก็โอเคเดี๋ยวผมจะลองดึงออกมา นี่เปิดฝามันจะขึ้นแบตเตอรี่นะผม คือแบบเท่มากนะผมตัวนี้นะผมบอกเลยนะ แล้วก็แบตน่าจะดีกว่าด้วยนะ แบตดีกว่ารุ่นอื่นๆด้วยนะผมโอเค เดี๋ยวผมจะลองดูนะผม อันนี้ดึงออกมาแล้วก็ใส่หูลองดูนะผม โอเค ผมลองใส่เลย เพราะว่ามันดึงออกมาก็คือมันเปิดแล้วนั่นเองนะผม โอเคเดี๋ยวผมจะลองเอาตัวนี้เชื่อมดูนะ ว่ามันจะดังสองข้างหรือเปล่านะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกล่องธรรมดาก็ นี่นะ โอเคแป๊บนึง มันก็จะบอกแบตเตอรี่อยู่เหมือนเดิมนะ เปิดฝา ถ้าเราไม่ใส่หูฟังมันก็จะบอกอยู่เหมือนเดิมนะตัวนี้นะ นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมเป็นบลูทูธของเครื่องนี้นะผม โอเค เอาเครื่องนี้เชื่อมบลูทูธดูนะ ตัวนี้เดี๋ยวผมลองเปิดบลูทูธก่อน นี่นะผมจะขึ้นเป็น B80 ตัวนี้นะ TWS นะผม ตัวนี้เป็นชื่อนี้เลยนะผม เดี๋ยวเราจะลองกดเชื่อมต่อดูนะฮะ โอเค ขึ้นมาแล้วก็กดเชื่อมต่อไปนะผมจับคู่ โอ้ เสียงมานะว่า connected นะผมก็ตอนนี้แบตเตอรี่ 100% นะผม โอเค อันนี้ผมลองเปิดเพลงดูก่อนนะฮะว่าเสียงมันจะดีหรือเปล่านะสำหรับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวลองเสียงดูก่อน เดี๋ยวผมจะให้ฟังด้วยแต่ว่ามันอาจจะฟังเยอะไม่ได้นะครับผมเพราะว่า มันจะมีลิขสิทธิ์พวกนี้นะ พวกเพลงนะ ตัวนี้ถือว่าดังสองข้างนะผมดังสองข้างอยู่ แล้วก็เหมือนจะแยกเสียงซ้ายขวานะตัวนี้นะ เอาเล่นเกมน่าจะมันดีนะ ได้อยู่ เบสได้อยู่ มันก็ดังนะผมเบสก็มาอยู่นะ แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีไฟนะ จะไม่มีไฟกระพริบตรงนี้นะ แต่เบสได้อยู่เบสได้อยู่ ถือว่าจับคู่เร็วมากนะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็จะมีประมาณนี้นะ นี่นะผม นี่ แล้วก็จะมีลมเสียงออกตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ถ้า i12 มันจะไม่มีรูตรงนี้นะผม พวก i12 i11 i7 พวกนี้นะผม ตัวนี้เป็น V80 เดี๋ยวผมให้ลองฟังด้วยนะ ตัวนี้นะ ผมก็ใส่ไมค์ ประมาณนี้นะผมก็ดังดีนะผมดังดีอยู่นะ เดี๋ยวเราจะลอง test ว่ามันจะเชื่อมต่อเร็วหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะลองเอาใส่กล่องนะผมแล้วก็จะมาดูกันว่าเวลาดึงออกมาแล้วมันจะเชื่อมให้เราเร็วขนาดไหนนะสำหรับตัวนี้นะโอเค เดี๋ยวผมจะเอาใส่กล่องก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมใส่กล่องอันนี้แบตก็เหลือเท่าเดิมนะ ถือว่าโอเคอยู่ ใส่ไว้เหมือนเดิมก่อนนะผม ปึ๊บใส่ผิดข้างอีก นี่ โอเคใส่เข้าไปก็ ตัวนี้ก็จะตัดไปเลยนะผมนี่ถ้าเราปิดฝามันก็จะคือตัดไปเลยนะตัดอย่างตรงนี้สังเกตตรงนี้นะตัดไปแล้วเห็นไหมโอเคเดี๋ยวเราจะลองดึงออกมานะว่ามันจะเชื่อมต่อกันเร็วขนาดไหน ถ้าเป็นบางรุ่นอ่ะเราดึงออกมานะมันจะไม่เชื่อมต่อมันจะไม่ลิงก์กันใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะว่ามันจะเชื่อมต่อไหมนะโอเคเราวางตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะลองดึงออกมานะทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวโทรศัพท์นี้นะผมโอเคผมดึงออกมาทีละข้างนะว่ามันจะเชื่อมต่อหรือเปล่านะ หนึ่งข้างนะผมดู แล้วก็ดูอีกข้างหนึ่งนะผมอันนี้ผมดึงออกมาข้างเดียวนะ connected แล้วนะ นี่ อันนี้มันลิงก์เองนะผมแค่ดึงออกมาแล้วก็มันเชื่อมกันเองเลยแล้วเชื่อมกันสองข้างด้วยเร็วมากนะสำหรับตัวนี้นะคือแบบ ถ้าเป็นรุ่นแบบพวก i12 อะเวลาเราดึงออกมาทีละข้างอะมันจะติดทีละข้างใช่ไหมแต่อันเนี้ยเวลาดึงออกมาข้างนึงอะแล้วก็ดึงออกมาอีกข้างนึงอะเหมือนมันลิงก์กันเองนะเราไม่ต้องแบบไปรอให้ไฟมันดับอะไรพวกนี้นะคือดึงออกมาสองข้างแล้วก็ติดเลยนะตัวนี้นะถือว่าดีมากนะสำหรับตัวนี้นะใครที่กำลังหาซื้ออยู่ผม เชียร์ตัวนี้เลยนะผมก็เชียร์ให้ซื้อตัวนี้นะผมดีกว่าเราไปซื้อพวก i12 ที่มันไม่ค่อย support เท่าไหร่ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่แต่ว่าตัวเนี้ยมันโอเคแล้วก็เป็น Type C ด้วยนะเวลาชาร์จนะผมตัวนี้เป็น Type C เวลาใส่กล่องแล้วปิดฝาก็คือมันจะปิดตัวเองเลยนะเวลาดึงออกมามันก็จะเชื่อมกันเองนะสำหรับตัวนี้นะผมโอเคก็ถือว่าตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะสำหรับตัวนี้นะก็มีประมาณนี้นะผมในการรีวิวของหูฟังของ V80 นะใครที่ จะซื้อตัวนี้นะผมก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ด้านล่างนะก็กดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะผมโอเควันนี้ก็มีประมาณนี้นะผมในการรีวิวหูฟังของ V80 นะผมตัวนี้เป็นบลูทูธไร้สายนะผมโอเคก็วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยเพื่อไม่พลาดสิ่งใหม่ๆในช่องผมนะผมก็วันนี้ ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย นี่เท่มากผมบอกเลยนะสำหรับตัวนี้นะ ไปแล้ว